โอ้ย อันนั้นไปทางไหนเนาะหูฟังเนี่ยไปทางไหนสวัสดีค่ะแปดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าตะกลุ่มงอกงอกแงกๆ ขอบคุณทั้งแปดล้านดวงใจ เขามากกดไลค์รัวๆให้แหน่เด้อพี่น้องว่าสิไปอาบน้ำจะได้มันเปียกๆอยู่นี่นา ว่าสิไปอาบน้ำจักหน่อยกัน ไปอาบน้ำจักหน่อยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะคุณ เอ็ม ไอ ขอบคุณหลายๆเด้อ สวัสดีคุณหมอพะนะ <laughs> สั่งให้เป็นคุณหมอเถอะเนาะสวัสดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อสิบล้านดวงใจโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆมาแล้วมาแล้วพี่น้อง สายดันพลังบวกมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณสิบล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆว่าสิไปอาบน้ำก็เลยว่าท่านได้ไปดอก คุยกับพี่น้องก่อน พี่น้องเขามาอย่างล้นหลามเลยพี่น้องเลย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณทั้งสิบล้านดวงใจ อัน เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง กำลังใจให้ <laughs> เฮ็ดเวียกรีดผ้าหัวแต่แล้วหน้ามันเปียบๆอยู่ว่าสิไปอั่น อันนั้นหวัดดีค่ะสิบสี่ล้านดวงใจว่าสิไปอั่นอาบน้ำเลยบ่ทันได้ไปอยู่ พอดีเปิดไลฟ์ไว้พี่น้องเอ้ย ให้ชั่วโมงได้ผ่านได้ส่งงานพี่ยู ขอบคุณเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆสิบ เก้าล้านดวงใจโอ้ยได้สิบเก้าล้านดวงใจแล้วพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ หน้ามันมัน เป็นคนหน้ามันเด้ หน้ามันคักคือหยัง สวัสดีค่ะสิบสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยแว่นตาก็บ่เห็นหุ่งพี่น้อง ทุกข์ยากหายปากกำกินมันหมกบ่ได้กินหมกมันปากบ่ดำปานนี้คือเขาว่าล่ะ รีดผ้าหัวแต่แล้วเอาไปส่งเจ้านายว่าหั่นพี่น้องเอ้ย ไปส่งเจ้านาย ก็เลยว่าสิไปอาบน้ำกันเลยสวัสดีค่ะสิบสามล้านดวงใจหกล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อ มีแต่ความสุขความเจริญทุกข์อย่าพานมั่นอย่าพอ เป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เนาะขี้มูกไหล ขอบคุณหลายๆ บ่ทันได้กินข้าวแลงแกงงายอยู่เจ้ากินข้าวแลงไปน้อพี่น้องได้กินข้าวแลงกับหยังน้อผู้ขาจักสิกินกับหยังหวัดดีค่ะเก้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเก้าล้านดวงใจขอบคุณทั้งเก้าล้านดวงใจจักสิได้กินข้าวแลงกับอิหยังล่ะพี่น้องบ่ทันได้ไปเบิ่งอยู่แต่ว่าอั่นข้าวเย็นมีอยู่ดอกข้าวเย็นกินข้าวเย็นนั่นล่ะขอบคุณหลายๆเด้อเสี่ยฟิล์มโอ้ยเสี่ยฟิล์มขอบคุณหลายๆเด้อลูกสาวอั่นป้าไปไหนครับโอ้ลูกสาวไปทางไหนล่ะน้อ <laughs> ลูกสาวแบบใดน้อลูกสาวนี่เนาะบ่งามส่ำใดน้อลูกสาวนี่เนาะอัน <laughs> ป้ามีแต่อั่นมีแต่อั่นอันอันอันลูกชายแหมบ่มีลูกสาวมีตั้งแต่แมวนั่นล่ะแมวตัวผู้อยู่นี่บ่มีลูกสาวพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยเด้อผู้ข้าบ่มีลูกสาวมีแต่ลูกชายลูกชายสามชายบ่มีลูกสาวนำบ้านนำเมืองเขาดอกว่าสิอั่นแต่ว่ามีอั่นหลานสาวอยู่พี่น้องมีหลานสาวอยู่หลานสาวอั่นกำลังว่าสิไปเรียนพยาบาลพู้นน่ะว่าเรียนให้มันจบเด้อลูกหลาเอ้ยอย่าฟ้าวเอาผัวง่ายเด้อว่าซั้นเรียนพยาบาลให้จบเด้อเราแฮ่งทุกข์แฮ่งยากว่าซั้นดอกเอายามใดบ่หล้าบ่สวยดอกว่าซั้นดอกเอาอั่นเรียนให้มันจบก่อนซั้นดอกย่าก็แฮ่งอั่นมาเป็นอั่นลูกจ้างเขามาเป็นคนใช้ในบ้านอยู่บ่อั่นมีอั่นนั่นหาเงินช่วยกัน